ตัวนี้ได้ทำการนะครับเปลี่ยนคานใหม่ทั้งหมดชุดยกใหม่ทั้งหมดโช้คอัพเปลี่ยนใหม่ ล้อทำการเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นขอบ 22 นะครับ ออฟเซ็ต -44 นะบันไดข้างครับ นี่ นะโช้คหลังก็เป็น Profender นะครับ ออฟเซ็ตล้อเหมือนกันนะครับดูด้านล่างนะครับยกเห็นไหมฮะ ถ้าไม่ drop นี่มันติดแน่นอนนะครับสำหรับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel James Gorn 007 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่กันที่เดิมครับผมที่ประจำของพวกเราฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับวันนี้ผมพามาดู Pink Panther ด้านหลังนะครับเป็น Ford Next Gen Ranger Wildtrak 4x4 ราคาอยู่ที่ 1,314,000 บาทแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นคุณผู้ชมมันแปลงเป็นรุ่น F150 อเมริกาเลยครับ Wide Body ทั้งคันนะครับทำสีชมพู Pink Panther นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านหน้ากันบ้างครับว่ามีอะไรกันบ้าง นะครับกระจังหน้าชุดหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรง กันชนหน้านะครับตัวนี้แทบจะไม่เหลือโครงเดิมของ Wildtrak เลยนะฮะ กระจังหน้า FORD นะครับสีชมพูนะครับมีไฟ mini light ให้มา3ดวงเช่นเคยกันชนหน้าเป็นของ F150 ตัวนอกเลยนะครับ พร้อมกับ ไฟ Daytime Running ด้วยแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวอยู่ในตัวด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ไฟหน้าก็เราทำการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นของ F150 นะครับจะไม่เหมือนตัวบ้านเราเลยนะฮะ เซ็นเซอร์ตอนนี้ก็ยังมีกันอยู่ให้นะฮะ ปกตินะครับผมแต่ที่มันเด็ดสุดคือ เริ่มจากช่วงล่างนี่ นะฮะ ตัวนี้ได้ทำการนะครับเปลี่ยนคานใหม่ทั้งหมดชุดยกใหม่ทั้งหมดโช้คอัพเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ทำการเปลี่ยนคานยกสูงนะครับตัวนี้ยกถึง8นิ้วนะฮะลูกหมากกันโคลงมีการปรับเปลี่ยนนะครับคอม้าเสริมความสูงขึ้นมาอีกนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเสริมขึ้นมานะครับมีปีกนกปรับองศาให้เรียบร้อยตัวนี้เป็น Profender นะครับชุดยกนะครับ sub tank ปรับ8ระดับคุณผู้ชมนะฮะช่วงล่างก็จัดเต็มกันเลยทีเดียว ลูกหมากกันโคลงความยาวเราก็ต้องปรับเปลี่ยนกันหมดนะฮะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องเดิมของตัว Wildtrak นะครับเครื่อง 2.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าอยู่ที่210แรงม้าแรงบิดอยู่ที่500นิวตันเมตรนะครับพร้อมกับเกียร์ออโต้10 speed bi-turbo เทอร์โบ2ลูกนั่นเองนะฮะตัวนี้ยังคงเดิมอยู่แล้วเครื่องยนต์รองนะฮะ ด้านข้างครับ ล้อทำการเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นขอบ22นะครับ ออฟเซ็ต -44 นะครับยางเป็นยางแอมนะครับตัวนี้เป็นยาง37นะครับ R 22นะครับสวยงามมากนะครับมีรถมีมิติ ซุ้มล้อก็นี่ครับคือ wide body ทั้งหมดนะฮะ กระจกมองข้างเหมือนเดิมครับปรับพับไฟฟ้านะครับพร้อมกับกล้อง360องศานะครับแล้วก็ระบบ Blind Spot Mode ยังมีให้เหมือนเดิมนะฮะ บันไดข้างครับ นี่ ตัวนี้เป็นบันไดไฟฟ้านะครับ ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนใส่บันไดไฟฟ้าเข้าไปนะครับ มีสีด้วยนะครับ เป็นสีรุ้งนะครับ แต่ตรงเนี้ยลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนสีได้เป็นสีใดสีหนึ่งสีเดียวก็ได้นะครับ เป็นของ Hammer นะฮะ rack หลังคาเป็น solar roof นะครับของ Hammer เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับใส่สัมภาระเวลาลุยป่าออฟโรดนะครับ คันนี้วิ่งในเมืองก็โดดเด่นในป่า ผมก็ว่ายิ่งจะ โดดเด่นเช่นกันนะครับสติ๊กเกอร์คาดข้าง นะครับ Ranger Ford นะครับ ตัดดำสวยนะครับ สีชมพูดำนะฮะดูเขาเรียกว่า ความเคร่งขรึมในความหวานเจี๊ยบนะฮะ ด้านหลังล้อเป็นสเปคเดียวกันนะครับทำการเขาเรียกว่า drop เพลาด้วยนะฮะโช้คหลังก็เป็น Profender นะครับ ออฟเซ็ตล้อเหมือนกันนะครับ ดูด้านล่างนะครับ ยกเห็นไหมฮะ ถ้าไม่ drop นี่มันติดแน่นอนนะครับสำหรับเพลานะครับ เราก็ลองกงลองก้อนขึ้นมา เพื่อให้ความสูงให้ได้ระดับที่ลูกค้าต้องการนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับเนี่ยลองก้อน นะครับ ผมว่าประมาณ เกือบนะครับ8 นิ้วนะฮะลองขึ้นมานะครับคุณผู้ชม สวยงามครับ ความดุดันไม่ต้องกลัวนะครับดิสเบรก คันนี้ 4 ล้อเหมือนเดิม นะครับพร้อมระบบ ABS นะครับ บันไดข้าง มีให้มานะครับสำหรับขึ้นกระบะ ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าดูพี่ดูตัวผมนะครับ ประมาณ170นะฮะ นี่ก็ ล่อไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ยฮะ <laughs> ฝาท้ายนะครับ มีระบบ Easy Lift นะครับ ระบบ Easy Lift ใช้งานผ่อนแรงนะครับ พร้อมกับตัวข้อฝาท้าย FORD สีชมพูนะครับ สัญลักษณ์ F150 มีให้นะครับ กันชนท้ายเหมือนเดิมครับ เซ็นเซอร์ 4 จุดนะฮะ ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ก็ได้กับทำการเปลี่ยนนะฮะ ไฟท้ายก็เป็น F150 แทบทั้งคันครับ เหลืออย่างเดียวที่ไม่เปลี่ยนก็คือหลังคากับประตูนะครับ ภายนอกรวมๆก็อยู่ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะ มาดูภายในกันบ้างครับ ตัวนี้ภายในก็เป็นนะครับ หนังดำด้ายส้มนะครับของ Wildtrak นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak อยู่แล้วนะครับ กว้างขวางมีแอร์หลังให้เรียบร้อย มีตัวชาร์จ Type A Type C แล้วก็ปลั๊ก นะครับที่เป็น3ตานะครับสำหรับ ชาร์จพวกโน้ตบุ๊กใช้ได้เลยนะฮะ ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าเบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ปรับได้ 8 ระดับนะฮะ ไฟหน้าเป็นออโต้เหมือนเดิมนะครับ push start พวงมาลัยไฟฟ้า 100%นะครับ พร้อมกับปุ่ม multifunction ทุกอย่างเลยนะครับ มี Adaptive Cruise Control Cruise Control นะครับ สั่งการด้วยเสียงนะฮะ มีหมดเลยนะครับ โหมดควบคุมต่างๆนะครับ หัวเกียร์จะเป็นแบบยาวนะครับ Wildtrak นะครับ 10 speed ออโต้ 10 speed สามารถเป็น manual ได้ด้วยนะครับ บวกลบนะครับ แค่เลื่อนไปที่ตัว M แล้วก็ล้อบวกลบได้เลยนะครับ เบรกมือเบรกมือไฟฟ้าครับ ปุ่มปรับโหมดตัวนี้ให้มาเป็น 6 โหมดนะครับ ที่เลื่อนโหมดตรงนี้นะฮะ 6 โหมดไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมด ประหยัด โหมดลากจูงนะครับ โหมดทราย โหมดโคลนร่องนะครับ โหมดถนนลื่นนะครับ เยอะแยะมากมายนะฮะ หน้าจอด้านในนะครับ หน้าจอ Entertainment เป็น 12 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แอร์อิสระซ้ายขวาคุณผู้ชมนะครับ แบ่งกันไปเลย ใครจะเย็นเท่าไหร่ไม่ต้องมาแย่งกันนะฮะ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ยืดขึ้นยืดลงได้หมดนะครับ ไฟหน้าเป็นออโต้ให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับ ภายในนี่ก็คือเดิมนะครับ ไม่มีแปลงอะไรเลยนะครับ สีก็ทำทั้งคันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้wrap สติกเกอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นสีที่พ่นสีทำเลยนะครับ ลูกค้าทำแต่งเกือบ 2 ล้านคันนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับของแต่งแล้วก็ wide body ทั้งหมดของ F150 นะครับคุณผู้ชม เครื่องยนต์ผมไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปที่ผ่านมาก็เป็นบล็อกเดียวของกับ Wildtrak Stormtrak นะครับของเดิมโรงงานอยู่แล้วนะครับ สนใจแต่งแบบนี้นะครับ Pink Panther แบบนี้ยกสูง 8 นิ้วนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ 0655652629 นะครับ หรือที่ช่อง YouTube Channel James Gorn 007 Facebook Fanpage James Gorn 007 นะครับ เรามีไฟแนนซ์เซ็นบริการถึงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ส่งมอบรถกันถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยคลิปนี้ต้องลาไปก่อนอย่างง่ายๆมากๆนะครับ เพราะว่า ที่รายการ วันนี้ก็ James Gorn 07ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากๆสวัสดีครับ